ไอ้ภู mark สองมีคนนะเว้ยภู mark สองมีเอ้ย mark สี่มีคน นี่แน่หลังต้นไม้
Twenty-seven hearts beat.
เหลี่ยมกันดีจัดเหลี่ยมกันดีมากพอกูได้ลองสัมผัสก็รู้ว่าโลกมันอยู่ยากกูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมึงถึงพูดมากถ้าเสวนาแล้วไม่เข้าใจก็เดินไปตายหารากเหลี่ยมกันดีจัดเหลี่ยมกันดีมากพอกูได้ลองสัมผัสก็รู้ว่าโลกมันอยู่ยากกูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมึงถึงพูดมากถ้าเสวนาแล้วไม่เข้าใจก็เดินไปตายหารากกู know my name พวกมึงเหลี่ยมกูเองถ้ามึงยังไม่คิดจะหยุดแต่กูจะคิวมึงเองกูเลยแต่งเนื้อเพลงที่กูคิดขึ้นเองอยากให้พวกมึงได้ลองมาฟังแล้วบอกมึง motherfucking กู know my name พวกมึงเหลี่ยมกูเองถ้ามึงยังไม่คิดจะหยุดแต่กูจะคิวมึงเองกูเลยแต่งเนื้อเพลงที่กูคิดขึ้นเองอยากให้พวกมึงได้ลองมาฟังแล้วบอกมึง motherfucking มองหน้ามึงเสร็จเหมือนกับเพชรลอยกะลัดเอาความลับเพื่อนไปพูดเรื่องแบบนี้มึงถนัดเหลี่ยมมึงเยอะดีมึงคนเก็บเอาไปขัดเดี๋ยวกูจัดให้อย่างดีขอสักทีขอสักหมัดเอามึงไปขายคงได้หลายธนบัตรเดี๋ยวกูจับมึงไปตีเหลี่ยมมึงมีไม่จำกัดช่วงนี้เพชรแพงมึงเลยเหลี่ยมเหรอไอสัตว์คำว่า fuck กูให้ฟรีเอาไปจำใส่ขมับนะกู know my name พวกมึงเหลี่ยมกูเองถ้ามึงยังไม่คิดจะหยุดแต่กูจะคิวมึงเองกูเลยแต่งเนื้อเพลงที่กูคิดขึ้นเองอยากให้พวกมึงได้ลองมาฟังแล้วบอกมึง motherfucking กู know my name พวกมึงเหลี่ยมกูเองถ้ามึงยังไม่คิดจะหยุดแต่กูจะคิวมึงเองกูเลยแต่งเนื้อเพลงที่กูคิดขึ้นเองอยากให้พวกมึงได้ลองมาฟังแล้วบอกมึง motherfucking
ความสัมพันธ์ตอนนั้นแม่งคืออะไรวะ ต่อหน้ากูเป็นมิตรมาก ลับหลังมึงแม่งหมาไม่แดกไอสัตว์โคตรปลอมเลยเหี้ยห่วย และอีกอย่างนะเรื่องที่มึงเอากูไปพูดเนี่ยมึงรู้ดียิ่งกว่าป้าข้างบ้านอีกไอสัตว์โคตรเก่งเลยเย็ดแม่โคนันยัง respect อะไอสัตว์มึงเอาโล่เหลี่ยมประจำตำบลไปเลยไหม เหลี่ยมกันดีจัด เหลี่ยมกันดีมาก พอกูได้ลองสัมผัสก็รู้ว่าโลกมันอยู่ยาก กูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมึงถึงพูดมากก็เสวนาแล้วไม่เข้าใจก็เดินไปตายหารากเหลี่ยมกันดีจัด เหลี่ยมกันดีมาก พอกูได้ลองสัมผัสก็รู้ว่าโลกมันอยู่ยาก กูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมึงถึงพูดมากก็เสวนาแล้วไม่เข้าใจก็เดินไปตายหาราก
กู know my name พวกมึงเหลี่ยมกูเองถ้ามึงยังไม่คิดจะหยุดเดี๋ยวกูจะคิวมึงเองกูเลยแต่งเนื้อเพลงที่กูคิดขึ้นเองอยากพวกมึงได้ลองมาฟังแล้วบอกมึง motherfucking Know my name พวกมึงเหลี่ยมกูเองถ้ามึงยังไม่คิดจะหยุดเดี๋ยวกูจะคิวมึงเองกูเลยแต่งเนื้อเพลงที่กูคิดขึ้นเองอยากพวกมึงได้ลองมาฟังแล้วบอกมึง motherfucking
เรื่องดีๆพวกมึงไม่อยากจะหาจำแต่เรื่องเหลี่ยมเหลี่ยมนี่ทำไมมึงชอบหาทำแล้วอื่นไม่เซียนแต่เรื่องเนี่ยนี่ลอยลำเดี๋ยวกูลากมึงไปตีไปกินข้าวฟรีที่เรือนจำมึงมันเหลี่ยมเกินสัตว์มึงมันเหลี่ยมหนักจัดเข้าไปในเกมไหมครับก็เหลี่ยมพอละไอสัตว์อย่ามาเหลี่ยมเซียนถ้าเป็นได้เพียงแค่มือสมัครและตัวมึงควรจะพากจะเพียรนี่มึงไปเรียนหรือมึงไปหลับวะ
กู know my name พวกมึงเหลี่ยมกูเองถ้ามึงยังไม่คิดจะหยุดแต่กูจะคิวมึงเองกูเลยแต่งเนื้อเพลงที่กูคิดขึ้นเองอยากให้พวกมึงได้ลองมาฟังแล้วบอกมึง motherfucking กู know my name พวกมึงเหลี่ยมกูเองถ้ามึงยังไม่คิดจะหยุดแต่กูจะคิวมึงเองกูเลยแต่งเนื้อเพลงที่กูคิดขึ้นเองอยากให้พวกมึงได้ลองมาฟังแล้วบอกมึง motherfucking เพชรอ่ะมันเหลี่ยมแต่มันก็ยังมีค่า แต่ว่าพอมึงเหลี่ยมอ่ะแม่งโคตรไร้ค่าเลยสัตว์ และก่อนที่มึงจะพูดอะไรอ่ะ มึงรู้จริงแล้วเหรอไอสัตว์ ก่อนจะพูดอะไรให้คนอื่นดูไม่ดีอ่ะ มึงดูตัวเองก่อนนะอย่าปากจัด
ขึ้นสโคปไม่ติด สวย
อยู่อยู่ข้างบนเนินเลย